ไปค่ะ นี่ ไปพอกับเพื่อนไป แมวเสียงแมวเสียงเดิน วันนี้เราอยู่กับมินโช Channel
เอา vlog เหรอ ไม่ก็ vlog
เออนี่คือแบบรวมตัวยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ vlog ใช่ค่ะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายค่ะ
อืม
เสียใจไม่มีตากล้องมาถ่ายให้ค่ะ
ใช่หรอ
ก็เลยวันนี้
Vlog มันก็คือวิดีโอแล้วก็บล็อกผสมกันเป็น Vlog นี่เป็นข้อมูลแบบความรู้นะเนี่ย และดูมีสาระนี่คบกับคุณเกรฟอะไรวะ
เกรฟ Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขายของอะขายของขายของ
ชุดตัวนี้ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แล้วเหมือนแบบว่าราคาเท่าไหร่ ราคา 10 บาท
20 บาทเดี๋ยวอะไรล้อเล่น <laughs> ตอนนี้กำลังอยู่ที่ร้าน Sunbrow Cafe ร้านนี้จะอยู่ชั้น2ของ Dragon Town สยาม ถ้าลงอะไรนะ ถ้าลง
สนามกีฬา
สนามกีฬา bts สนามกีฬา แล้วก็นั่งวินมาบางวินก็จะ 20 บาท
วินมาต่อ
บางวิน
ใช
30 บาทว่ะงง
่
เอ๊ยยังไงฮึ
อ้าวแล้วสรุปเจ๊นั่งมากี่บาท30ต้องเรียกวินตรงไหนแต่ตรงที่หนูเจออะ 20
เพราะ อาจจะเพราะว่าด้วยลุคเราหรือเปล่า
เออ ด้วยลุคเราเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย
จ้าเหมือนมากเหมือนมาด้วยกันมากเลย
เหมือนมากเลยอ่ะโทนแค่โทนสีก็แบบ กินขาดแล้วอ่ะ
แล้วอ้วนขึ้นด้วย
หมายถึงเจ๊ ซามูไร ลุคแก๊งสเตอร์ไปอยู่กับแก๊งข้างล่างได้เลยนะคะ
พอเหอะ เฮ้ กำลังจะไปถ่ายรูป ตากล้องมาพอดีค่ะ ไปถ่ายรูปกัน แบลไม่ใช่หรอแบล เป็นเฟสตึก ถ่ายไปเรื่อยเลย test test มันคือ test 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 นี่โลกสองโลก คนสองโลกค่ะ นี่ คนสองโลก มือกูสั่นมากตอนนี้ อี ไม่ได้ละ เราเอาเป็นซึมมัน
จริง
ค่ะ กี่โมงแล้วนะ
ล่าสุดคือถือเลนส์กล้องให้ตากล้องแล้ว
กำลังจะไปถ่ายเก็บตก ซึ่งแสงก็ อย่างที่เห็นนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว Full turn Full turn ไม่ full turn อีก